อัตถิโลเก
ศีลกุโณสัจจังโสจยนุทยาเตนะสัจเจนะกาหามิสัจจกิริยมนุตตรังอาวัชิตวาธรรมพลังสริตวาปุพเกชิเนสัจจพลมวาสายสัจจกิริยมกาสหังสันติปาคาอปัตนาสันติปาทาอวัญจนามาตาปิตาจนิขันตาชาตเวทปฏิกมสหสัจเจมเตไมหังมหาปัจจริโตสิขีวัชเชสิโสรสกรีสานิอุทกังปัตตวายถาสิขีสัจเจนะเมสโมนัตถิเอสาเมสัจจปารมีติ